มาแล้ว ปิดเสียงไงนี่ ลิขสิทธิ์เอานะลิขสิทธิ์นะ มาแล้วเมือง Someday วันแรก เมือง Someday วันแรกอือ ปิดเสียงไงวะ อืม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง อืมชูรสมาแล้วชูรส เอา เอา เข้ามาตาย เข้ามาตายนะอือ มีหมอมานี่ มีหมอมาวะมาดูก่อน หมอ หมอ ไม่มีคนเล่นสักคน อ้อหมอ เออโอ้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 ย ติดต่อหมอ หมอรีบเข้ามาหน่อย หมอ รีบเข้ามาหน่อย โอ้โห ไม่ไปไงนี่ หมอ มาก็ตายเลย โอ้โห ชูรส ชูรสมาก็ตายเลย อ๋อชูรสเอ้ย โอ้
เอ้าแม่อยู่คนเดียวหรือ เอ้า รู้ยัง เอามาไงเนี่ย
มาก็ตายเลยนะอืม หมอ หมอหมอ อะไรหนึ่งเดวะ
มาไง อะไรไม่รู้ มันรู้หรือยังว่าเป็นใครอะ
หมอเอาหน่อยหมอ โอ้ อ๋อ เฮ้ยหมอมาแล้วหมอมาแล้ว หมอมาแล้วเนาะอืมเดี๋ยวรอ รอสักครู่ หมอ โอ้เกิดเองของหายเนี่ย มาเรียกเลยเรียกเลยเรียกหมอ โอ้ เข้ามาก็ตายเลยครับ เข้ามาก็ตายเลยเนี่ย เก้า หมอครับ หมอ เมื่อไหร่หมอจะมา
ยกเดียวยกได้เลย
อืม เฟรมโคตรตกอะ อ้าย หมอ มาแล้วปะ มายังวะ มาแล้วมาแล้วหมอมาแล้ว ไม่หมอจะมาว่าหมอ หมอจะหมอ เมื่อไหร่หมอจะมา
บางทีก็ก้มอย่างเงี้ย
คอม โคมอน เอ้ยรถหมอวะน่ะ กระตุกจริง
เออ
โอ้ยโอ้ย
ตาย
โอ้ย โอ้ห้าร้อยอะ
เอ่อเลขอะไร
พี่หมอช่วยด้วย
ครับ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  ครับวางเลยครับ
นี่ค่ะ เขาน่าจะไปขายพวงมาลัยตอนกลางสี่แยกอะ แล้วก็โดนรถชน
You have just โอ้ โอ้มาก็โดนเลยอ่ะอืม อ๋อหวัดดีครับหมอ
ไม่เห็นตัวนะแล้วออกเขาใหม่แล้ว
อ๋อครับออกตอนนี้เลยไหมครับ
ครับ
ปัญหา น้องออกเขาไหม อ๋อดี เจริญมาต่อคิวตั้งนานกูจะได้เล่น อ่ะฮะ โดนบินไปพันห้า บินพันห้านอนอีกห้าร้อย อ๋อจนไม่มีตังค์ โอ้ โอ้ตั้งนาน ไม่ได้เล่นโอ้พี่แกให้ออกก็เซิร์ฟก็เต็มอีก เงินจะเงินเนอร์
มีนานพันไร่เลย
อ๋อรู้แล้วทำไม เซิร์ฟ แลกแบบ กระตุกหน่อย คือคนเขาเยอะเออน่าจะ ว้าว someday กว่าจะได้เล่น หมาก็โดนแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่มีตังค์แล้ว โอ้ไม่มีตังค์แล้ว
เห็นไหมเนี่ยเจ๊ไม่ขัดเขาเนี่ย <laughs>
เออไวลิสหมดอายุ ยี่สิบเจ็ดนี่มันเท่าไหร่วะ หมอครับผมเข้ามาแล้วครับทำไงต่อครับ ไปแล้ว
หน่อย
ครับ
ขอบคุณครับหมอฝากหน่อย
ไม่ใช่หมอไปเร็ว
อันนี้คือแบบเป็นเบอร์โทรศัพท์ใช่ป่ะไม่ใช่เบอร์กระเป๋าใช่ห้าสองสองศูนย์
ฮะ เบอร์โทรศัพท์
ห้าสองสองศูนย์นะ
ใช่ เบอร์โทรเบอร์ ยาวขนาดนั้นหรอ
พี่ครับ
ว่าไงครับ
เออผมเพิ่งเข้าประเทศมา มีงานอะไร
โอ้จกปืนเลยน้องรวย จกปูน
อ่า อ่าผมเข้ามาว่าผมก็ตายเลยอะ
ใช่เหรอ
ใช่
เข้ามาก็ตายอ่ะไป
โลกนี้มันโหดร้าย
ไม่ครับ
เองทำหน้า
คุณแม่เดี๋ยวหนูไปนอนแป๊บนึง
เองจะทำผมทรงเนี้ย
เราเร็วด่วนเร็วๆเขาอยู่เร็วๆก็หมดแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เรือยูฮะเข้ามาก็ตายเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมามาคุยกับผมแป๊บนึงนะ
ครับ
เอ่อสนใจเข้ามาอยู่แก๊งด้วยกันไหม
แก๊งชื่ออะไรครับ
อืมตอนนี้กำลังรวมตัวถ้ารวมตัวครบก็จะสร้างเลยแต่ก็รวมเยอะได้เยอะอยู่แล้วตอนนี้
อ๋อน่าสนนะครับ
อืมเดี๋ยวสนใจไหมล่ะ
อ่ะก็ได้ครับ
อืมก็เดี๋ยวเอาเบอร์มา
อ่ามันดูไงอ่ะ
ก็ก็
เรียกหมอยังครับ
กด เข้าที่โทรศัพท์มีโทรศัพท์ยังครับ
ถ้าเรียกแล้วเด้งที
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีโทรศัพท์เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึง
ครับแล้ว
อ๋อเรียกแล้วใช่ไหม
เฮียหลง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 
เออว่าไงว่าไง
มานี่นะมาคุยมาคุยเนี่ย
โอเค
เขาเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะเฮีย
อ๋อเพิ่งบินเข้ามาเหรอ
เขาโดนแบบผมเลยอะเขาโดนแบบผมเลย
ใช่ครับ
เอามานี่มานี่มานี่
อ๋อใครวะนี่
ว่าไงนะ
เขาบอกว่าเขาตายอ่ะเขาเข้ามาเขาตาย
เข้ามาแล้วก็สลบเหรอ
ใช่ครับรอบแรกโดนไปพันห้ารอบสองตำรวจชนอีกห้าร้อยหมดเลย
เอ่อตังในบัญชีมันมีอีกนะ
เออมันดูไงครับ
ตอนนี้มีโทรศัพท์ยัง
ยังครับ
อือหือเปียกเอ้ย
ผมชื่อชู
อ่า
แป๊บนึงนะ
ผมชื่อชูรสครับ
ชื่อชูรสใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมร่วงนะ
เฮียชื่อเฉินหลงนะอันนี้ชื่อเปียกเนี่ยอันนี้ชื่อเปียก
อ๋อครับ เฉินหลงโอเคครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนะ
แล้วเข้าแล้วเข้าประเทศมาทุกวันป่ะน่ะ
ก็ทุกวันครับ
อืม จะจะจะอยู่ประจำหรือว่ามาเที่ยวเล่นประเทศนี้
อ๋อเนี่ย
ก็ก็จะประจำแล้วครับ
อืมแล้วมากับใครอ่ะ
อ๋อบินมาคนเดียวครับ
คนเดียวเลยเหรอ
ครับหนีโคโรนามา
อ๋อหนีโคโรนามาซะด้วยแม่งชื่อเหมือนเบียร์ว่ะโคโรนาเนี่ย
อ๋อ <laughs>
ฮะโควิดไม่ใช่เหรอ
จะเอ้ย
เอ้ยมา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 นี่
อันนี้เข้าประมาณกี่โมงอ่ะ
ก็ค่ำๆครับ
อ๋อช่วงเวลาเนี้ยนะ
ใช่ครับ
โอเคก็